สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเชอสิพาไปเที่ยวเยาวราชเนาะ คลิปนี้ก็เป็นพี่สาวเนาะค่ะ พี่สาวของสาวเชอนะ อัดมาฝากเนาะ ไปเยาวราชเนาะค่ะ มาจากพัทยาเนาะ ก็มาเที่ยวเยาวราชไปเบิ่งว่ามันสิมีอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ มีอิหยังแปลกใหม่บ่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปพี่สาวถ่ายมาให้เนาะ สาวเชอบ่ได้ไปเองเนาะค่ะพี่น้อง สาวเชอสิเว้าให้ฟังเนาะ ตอนแรกนะพากันเว้าหาพิกัดเดะว่าสิพากันไปจอดรถไส พากันเตรียมความพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เอาบัดใดแท้ บัดตอนจบนะ บ้าน บ้านพี่สาวอีกคนหนึ่งเนาะ เป็นลูกของลุงเนาะค่ะ เพิ่นอยู่บางใหญ่ เพิ่นพากันจอดรถ จอดรถอะไว้บางใหญ่ พากันขี่รถเมล์มาปิ่นเกล้าแล้วก็ต่อรถมาเยาวราชนะคะพี่น้อง สรุปแล้วที่วางแผนเบิ่ง จี พี ออก จี พี เอส ไว้นั่นก็คือบ่ได้มาเนาะ ขี่ อั่น รถเมล์มาว่าซั้นว่าเพิ่นว่า บ้านนอกเข้ากรุงของจริงเนาะค่ะ พู้นเห็นบ่สาวญี่ปุ่นปูปลาเสื้อขาวเสื้อดำ เขาสิมาถ่ายหลอกถ่ายรูป ก็เปิดเสียงบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง อะ สิพาไปชมเนาะค่ะ คนหลายหลายเพิ่นว่าเนาะ เปรียบประหนึ่งปานเจ้าของเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเนาะค่ะพี่น้อง งึดคัก งึดหลาย ก็ย่างมาเรื่อยเรื่อยเนาะ <coughs> สุดท้ายก็มาหยุดอยู่ร้านนี้เนาะค่ะ น้องเปียเด็กน้อยเนาะค่ะ ล่อตาล่อใจ คงสิซื้อมาฝากน้องอยู่เดะเนาะค่ะ <laughs> งึดคัก ใช้เวลาทั้งหมดในการเลือกขนมอยู่ร้านนี้ประมาณสองชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง หยอกหยอกหยอกเก่งเนาะค่ะ หยอกเก่งเนาะ สาวเชอมักหยอกเนาะค่ะ เออ เนี่ยเห็น เห็นอัน อันไข่ดาวแล้วตลกเนาะ ไปตลาดโต้รุ่งเนาะ คิดว่ามันเป็นของเล่น <laughs> อันถามแม่ค้าว่ามันกินได้อยู่บ่ว่าซั้นว่า ตลาด ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แม่ค้าก็ว่าฉันขายมาสองลังแล้วเพิ่นว่า นี่มาแกะเบิ่งอยู่บ้านมันเป็นขนม โอ๊ย บ้านนอกคัก จ้า ก็เข้ามาร้านของฝากเนาะค่ะ ไอ้คุณปู่คุณตาเขาไปถ่ายรูปอิหยังก็บ่รู้ อั่น มี อั่น อันนั้นนำเนาะ สาวเชอก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะค่ะ อั่น ดารานั่นล่ะ ไผบุ บ่แน่ใจว่าคนใดปูคนใดปลาเนาะ เหลียวบ่เห็น สาวเกาหลีใหญ่ เขามาร้าน ร้านของฝากเนาะค่ะ เสื้อเหลืองเหลืองว่าหั้นก็เป็นลูกลุงเนาะค่ะ สาวเกาหลีใหญ่เนาะ มีผู้ใดรู้บ่ว่าคนใดปูคนใดปลา สาวเชอเดาเนาะ มีการเดาพร้อม เสื้อดำน่าสิเป็นปลาเนาะ เสื้อขาวน่าสิเป็นปูเนาะค่ะ เพราะว่าปลามันสิจ่อยกว่าปูเนาะ ปูปลา สาวเกาหลี พู้นเดะ โพดอีหลีเดะค่ะ นี่เนาะ เสื้อเหลืองเหลืองเนาะ เพิ่นว่ามาอิหยังมาคราวเดียวบ่พอสิได้ซื้ออิหยังดอก เพิ่นเลยว่ามาเด้อ งวดรุนน่ะมาหาแล้วสิพาไปเลี้ยงข้าวว่าซั้นว่า อั่น ก็เป็นตามันอยู่เดะเนาะ ไปขอนแก่นไปกรุงเทพไปเลี้ยงข้าวซื่อ <laughs> งึดคัก งึดหลายเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ อย่าฟ้าวไปไสเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฟเนาะ บ่ทันได้เบิดเดะค่ะ ให้เบิ่งเยาวราชเนาะค่ะ บางคนก็เคยมาแล้ว บางคนก็บ่ทันได้เคยมาเนาะ สำหรับสาวเชอก็เคยไปแล้วเนาะค่ะ สิเว้าให้ฟังเนาะ อั่น เยาวราชนี่มันก็เป็นหม้องขายทองเนาะ สมัยแต่กี้เนาะค่ะ อั่น ว่าก็เจ้า เจ้าของอะ อัน อันนี้บ่ได้อวดรวยเนาะค่ะ อันนี้เว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ว่าเจ้าของน่ะมีทองหลายแล้วอยากได้เพชร อยากได้แหวนเพชรเลยมาย่างเยาวราชมาหาร้านเพชร มันบ่มีซั้นแหล้วค่ะพี่น้อง ย่างจนว่าเกิบขาด ก็บ่มีเนาะ บัดตอนสุดท้ายก็เลยได้ไปซื้ออยู่เดอะมอลล์ท่าพระเนาะค่ะ แปดพันเก้านี่ล่ะค่ะ อั่น มัน มันก็บ่ได้ เอ่อ บ่ได้แพงเนาะ บ่ได้ซื้อแบบว่าหลายกะหลอกกะลัดอิหยังเนาะค่ะ ซุมื้อนี้ก็ยังใส่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง มันขายบ่ได้เดะ เราต้องไปขายร้าน เราซื้อร้านใดเราก็ต้องกลับไปขายร้านนั้นเนาะ ใบรับประกันก็ยังยังอยู่ค่ะ เคยเอาไปถามร้านทองเขาเนาะ ร้านทองเขาบ่เอาเพชรเดะ เขาสิเอาแต่ตัวเรือน เรือนที่มันเป็นทองเนาะ งึดหลาย เขาให้ห้าร้อยนั่นล่ะค่ะ ก็บ่ได้ขายจนเท่าซุมื้อนี้เดะ เพราะว่ามันบ่ได้ราคาเนาะ ห้าร้อยเนาะค่ะ ก็ยังใส่จนเท่าซุมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นการเตือนสติเจ้าของเนาะค่ะว่า เงินน่ะมีบ่หลายน่ะ อย่าไปหาเล่นเพชรเนาะ ให้เล่นทองอะดีแล้ว มันขายบ่ได้เนาะค่ะ คันมันบ่ซื้อเป็นแสนเป็นอิหยัง มันก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังใส่จนเท่าซุมื้อนี้เดะ <laughs> งึดคักเนาะค่ะ เว้าให้ฟังดอกหวา อันนี้ก็มาร้านขายของฝากเนาะค่ะ เนาะ เสื้อเหลืองลูกป้าเนาะ ลูกลุงเนาะค่ะ ขอบคุณเนาะค่ะที่รับชมมาจนฮอดนี้เนาะ ก็จะจบแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบเนาะค่ะพี่น้อง ที่มาเที่ยวเยาวราชนำกันเนาะค่ะ ก็สิจบด้วยภาพทุเรียนเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ